ผมไม่พร้อมจะหนีพวกคุณ ผมไม่พร้อมจะกลัวพวกคุณ แต่ผมพร้อมจะสู้ไปกับพี่น้องประชาชนที่เดินมากับเราตลอดทาง แล้วผมจะยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าประชาชนเดินก้าวข้ามเส้นความกลัวมาไกลแล้ว ว่าประชาชนตัดสินใจแล้วว่าไม่ว่าจะต้องทุ่มเทแค่ไหนปลายทางของเราคือประชาธิปไตยเท่านั้นไม่มีอย่างอื่น ใช่ไหมพี่น้อง สู้ด้วยกันไหมพี่น้อง พี่น้องครับ ไม่ต้องขาน ผมถึงเรียนพี่น้องว่า วันนี้เราต้องหมั่นแสดงพลัง ต้องอย่าเห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม พรุ่งนี้วันจันทร์เป็นวันทำงาน ถ้าเขาชุมนุมถึงเช้าก็ต้องอยู่ถึงเช้า แล้วไปนั่งหาวในที่ทำงานก็ไม่เป็นไร ที่ใครต่อใครดูฟุตบอลยันเช้าไปนั่งหลับที่ทำงานได้คนเสื้อแดงสู้เพื่อประชาธิปไตยยันเช้าจะหลับบ้างจะมีปัญหาอะไรวะ แล้ว เก็บหอมรอมริบเอาไว้ มี10เก็บ10มี100เก็บ100มีพันเก็บพัน ถามว่าทำไมต้องบอกให้พี่น้องเก็บหอมรอมริบ เพราะเราก็ไม่รู้จะเอาตังค์ไหน มาใช้ในการต่อสู้ด้วยกัน เอาว่าเตรียมกำลังกาย เตรียมกำลังใจ เตรียมกำลังทรัพย์ ซักรีดเครื่องแบบไว้ให้เรียบร้อย ถึงเวลา มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร เหมารถทัวร์ได้ก็ไปรถทัวร์ ไปรถฟรีได้ก็ไปรถฟรี ขึ้นรถไฟได้ก็ไปรถไฟ ไปไหนไม่ได้ก็แต่งเครื่องแบบเขย่าตีนตบอยู่หน้าทีวี เตรียมพร้อมเป็นกำลังเสริม หากต้องการในทันที พี่น้อง ผมเชื่อว่า บ้านเมืองนี้ สวรรค์มีตา ผมเชื่อว่าบ้านเมืองนี้ ดวงวิญญาณของวีรชนที่เสียสละไปแล้วกี่รุ่นต่อกี่รุ่น จะหันมาปกป้อง แล้วก็คุ้มครองพวกเราในการต่อสู้ ไม่มีอะไรต้องหวาดหวั่น ไม่มีอะไรต้องเกรงกลัว ทันทีที่มีสถานการณ์ ต่างประเทศ สายตาของนานาชาติ จะหันมามองยังประเทศไทยเป็นตาเดียวเราจะต่อสู้ท่ามกลางสายตาของคนทั้งโลก เราจะประกาศศักดิ์ศรีของประชาชนคนไทยว่าไม่ได้เย่นไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าอียิปต์ลิเบียตูนิเซีย เราจะประกาศเกียรติยศของมวลมหาประชาชนว่าอาหรับสปริงสง่างามแค่ไหนไทยแลนด์ก็สง่างามไม่ได้ด้อยไปกว่ากัน พี่น้องครับ เพื่อให้เป็นคำมั่น เพื่อให้เป็นสัญญาณ เพราะขณะนี้ ฝ่ายประชาธิปไตยตั้งแต่นราธิวาส ยันเชียงราย กำลังดูพวกเราอยู่ เขาให้กำลังใจคนอุดรอยู่ เขาเห็นหัวใจว่าคนอุดรสู้ เขารู้ว่าเลิกชุมนุม บางคนอาจจะกลับบ้าน โดยถอนรองเท้าออกจากโคลนที่เหยียบอยู่ไม่ได้ เขาเข้าใจ ว่าพรุ่งนี้หน้าเวทีตอนเช้า บริเวณนี้อาจจะกลายเป็นสุสานรองเท้าขนาดใหญ่ แต่นี่คือใจถึงใจ นี่คือเรื่องของหัวใจ แล้วนี่คือสิ่งที่คนทั้งประเทศ เขาสัมผัสได้ พี่น้องที่เคารพโห่ร้องให้พี่น้องเขาได้แลเห็น กูก้องตะโกน ให้อภิสิทธิ์ได้มองเห็น ให้สุเทพได้มองเห็น ถ้านายอภิสิทธิ์กับนายสุเทพเกลียดคนเสื้อแดง ก็ขอให้เกลียดไป เพราะคนเสื้อแดงเกลียดพวกคุณมากกว่าที่พวกคุณเกลียดเรามากมาย ถ้าใครจะทำลายประชาชนก็ขอให้คิดขอให้ทำไปแต่ประชาชนไม่มีวันทำลายได้ สู้ไหมประชาชน มันคงไหมประชาชน ยืนหยัดด้วยกันใช่ไหมประชาชน พี่น้องที่เคารพครับ สุดยอด เข้มแข็ง ชัดเจน พรุ่งนี้ใครเป็นหวัดกินยาให้หาย แล้วก็ติดตามสถานการณ์ รอการเคลื่อนไหวต่อไป แต่ผมเนี่ยนะ ใจผมมี4ห้อง ให้คนเสื้อแดงซะแล้ว3ห้องครึ่ง ส่วนอีกครึ่งห้องไม่ได้ว่างไว้ให้เช่า แต่อีกครึ่งห้องเนี่ย ผมว่างเอาไว้คิดเผื่อใจ ว่าเผื่อศาลรัฐธรรมนูญจะดวงตาเห็นธรรม จะชี้ออกมา ว่า แก้รัฐธรรมนูญไม่ขัดกฎหมาย แล้วเดินหน้าต่อไปได้ ถ้าชี้แบบนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลพ้นอันตราย แต่หมายความว่าเราจะได้มีเวลาหายใจกันไปอีกพักหนึ่ง แต่สถานการณ์ ก็ยังประมาทไม่ได้ สถานการณ์ก็ยังต้องจับตามอง อยู่ตลอดไป พี่น้องที่เคารพ ได้พูดความจริงกันมาแล้วหลายเวที ได้สื่อสารสถานการณ์ กันมาแล้วจนถึงคืนนี้ อีกไม่กี่วัน วันนี้วันที่1เป็นไปได้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินวันที่6หรือวันที่7หรือวันที่8หรือวันที่9หรือวันไหนก็ช่างมันเถอะ มันคงตัดสินวันหนึ่งอะ แต่เมื่อไหร่ที่เขาตัดสิน ให้ดูหน้าจอทีวีครับ วันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย จะเป็นวันที่แกนนำทั้งหลาย จะไปประจำการที่สถานีเอเชียอัปเดต เมื่อมีการสรุปคำวินิจฉัยออกมาอย่างไร แกนนำทั้งหลายก็จะตั้งโต๊ะแถลงข่าว สรุปท่าทีการต่อสู้ของประชาชนในทันทีนัดหมายกันอย่างนี้นะครับ พอศาลรัฐธรรมนูญอ่านจบ พักเดียวเท่านั้น แกนนำก็จะมี แถลงการ จะมีการแถลงข่าวประกาศแนวทางการเคลื่อนไหว ถ้าเป็นบวก ก็บวกไป ถ้าเป็นลบก็ต้องคิดอ่านกันโดยละเอียดแล้วก็ประกาศออกมา ยืนยันว่า เรายังมีกันและกันอยู่ ยืนยันว่า เรายังมีรัฐบาลนายกปูเป็นที่พึ่ง ยืนยันว่ารัฐบาลที่มาจากประชาชนจะไม่ทรยศต่อจิตวิญญาณประชาธิปไตยของประชาชนโดยเด็ดขาด และยืนยันว่าวันนี้พูดคุยกันพอสมควร น่าจะชวนกันกลับบ้านได้แล้ว ฮะ ใจเย็นๆ เผื่อสถานการณ์ไว้ตอนเข้มข้นบ้าง จะพูดอะไรกันนักหนา เมื่อคืนก็2 ชั่วโมงกว่าทีหนึ่งแล้ว <laughs> พี่น้อง ไหนๆฝนก็ตกแล้วนะ จริงๆเวทีพรรคเนี่ย ถ้าไม่ใช่เวทีหาเสียงเนี่ย ร้องเพลงได้ แต่ก่อนจะร้องเพลงน่ะ ขออนุญาตยกมือไหว้พี่น้องงามๆเพราะว่า พูดไว้ตอนปราศัยว่าที่นายกวิเชียร ว่าถ้านายกวิเชียรชนะ จะรีบกลับมาอุดร เพื่อขอบคุณพี่น้องทันที เวลานี้พี่วิเชียรพี่ชายผมชนะเด็ดขาดถล่มทลาย ชนะมากกว่า2 เท่าตัว ความที่แกเป็นคนตัวยาวชาวบ้านเลยเลือกให้2 เท่าเลย ตามความยาวของลำตัว เพราะฉะนั้นพี่น้องครับกราบขอบพระคุณครับ ขอบคุณจริงๆครับ ให้ลมพัดพาใจฉันไปหาใจเธอ ล่องลอยดังนกละเมอ ห่วงเธอหนอคนเสื้อแดง สู้แดดตากฝนอดทนแม้วันอับแสงฝากดาราดวงสีแดงจันช่วยอีกแรงให้เธอปลอดภัย ถนนคนจริง อย่างเดินย้ำรอยศรัทธา เลือดเรากลั่นเป็นน้ำตา ผ่านมาไม่เคยหวั่นไหว จะทรนงไร้เส้นแต่มีหัวใจ แลกเอาประชาธิปไตยจะหนักแค่ไหนไม่เห็นกังวล คนเสื้อแดงสุดแรงแดงทั้งแผ่นดิน โค่นล้มชนชั้นหมดสิ้น แผ่นดินเท่าเทียมทุกคน จะกอดคอเธอจะเคียงข้างกันฝ่าวันทุกทน ลบรอยอำมาตย์ให้พ้นปลดแอกพ้องชนพ้นผู้กดขี่ ฟ้าอัสดง หลงลืมก้อนดินหรือเปล่า ฝากใจฝากคืนไร้ดาวห่มหนาวให้เธอฝันดี ตรงเส้นขอบฟ้า เมฆดำบังตาไม่มี แสงทองส่องชัยศึกนี้ประกาศศักดิ์ศรีแดงเสรีชน แสงทองส่องชัยศึกนี้ประกาศศักดิ์ศรีแดงเสรีชน พี่น้องที่เคารพครับ ถึงช่วงเวลานี้ ต้องประกาศต่อพี่น้องว่า บ๊ายบาย
ปรบมือดังๆให้ณัฐวุฒิใสยเกื้อครับ ขวัญใจพี่น้องอย่างแท้จริง พี่น้องครับ ชมรมคนรักอุดรขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่าน